ถ้าเขาไม่อยู่ในแผนการทำทีมของทีมชาติอังกฤษ มันโคตรน่าอายเลยแหละ แมดดิสันเป็นกองกลางที่สร้างสรรค์เกมดีที่สุดของทีมชาติอังกฤษ และเขาต้องอยู่ในทีมสำหรับบอลโลกที่กาตาร์อย่างแน่นอน สวัสดีครับ โฟนตุงสตอรี่วันนี้ขอเสนอเรื่องราวของแดนกลางตัวท็อป ผู้สร้างสถิติเบอร์สองของยุโรป เจมส์แมดดิสัน คำพูดเมื่อช่วงต้นคลิปที่ผ่านมานะครับ นั่นก็คือคำพูดของอดีตนักเตะพรีเมียร์ลีกอย่างดาเรนเบนต์และศูนย์หน้าระดับตำนานของทีมชาติอังกฤษอย่างแกรี่ลินิเกอร์ พวกเขาไม่เห็นด้วยนะครับที่ทีมชาติอังกฤษจะไร้ชื่อของเจมส์แมดดิสันในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์ เจมส์แมดดิสันนะครับคือนักเตะที่สามารถสร้างความแตกต่างในเกมได้ทั้งยิงทั้งจ่ายลูกนิ่งและก็ลูกฟรีคิก รวมถึงยังมีความคิดสร้างสรรค์ในการบัญชาเกม อย่างเช่นในเกมล่าสุด เขาช่วยเลสเตอร์คว้าสามแต้มแรกของฤดูกาลนี้ได้สำเร็จเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา เขาพาเลสเตอร์ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป สี่ ประตูต่อศูนย์ ในเกมนี้เจมส์แมดดิสันทำไป สอง ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ ส่งผลให้ในฤดูกาลนี้เขาทำไปแล้วถึง ห้า ประตู และทำอีก สอง แอสซิสต์จากการลงสนามไป แปด นัด ถือว่าเป็นฟอร์มที่โหดสุดๆไปเลยแหละครับ เจมส์แมดดิสันนะครับคือนักเตะ key man ที่เลสเตอร์จะขาดไปไม่ได้ เขาคือนักเตะตัวความหวังของทีม ในวันที่เจมี่วาร์ดี้ยิงไม่ได้เหมือนเก่าอีกแล้ว เขาคือหัวใจของเกมรุก เขาเป็นแกนหลักในการสร้างสรรค์เกม และเขาก็เป็นอัศวินขี่ม้าขาวที่มาช่วยเลสเตอร์ สำหรับสถิติในเกมล่าสุดของเจมส์แมดดิสันครับ เขาผ่านบอลแม่นยำถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เขาสร้างโอกาสให้กับทีมไปถึง สี่ ครั้ง เขายิงเข้ากรอบไป สอง ครั้ง เป็นประตูทั้ง สอง ครั้ง เขารับเหมาทั้งเตะมุม และรับหน้าที่ยิงฟรีคิก เขาช่วยเลสเตอร์กลับมาชนะคู่แข่งได้อีกครั้ง ในตอนนี้นะครับเจมส์แมดดิสันคือทุกสิ่งทุกอย่างของเลสเตอร์อย่างแท้จริง แมดดิสันเป็นผู้ปลุกฟอร์มของจิ้งจอกสยามที่หลับไหลให้กลับมาตื่นอีกครั้ง หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับเลสเตอร์ไม่สามารถชนะใครได้เลย นับตั้งแต่เปิดฤดูกาลเป็นต้นมา จนจมดิ่งอยู่ท้ายตาราง แต่ทว่าในตอนนี้พวกเขาเริ่มนับหนึ่งได้แล้ว ซึ่งคนที่ทำงานหนักเพื่อทีมมาโดยตลอดนั่นก็คือเจมส์แมดดิสัน จากฟอร์มที่สุดยอดของเจมส์แมดดิสันนะครับ นั่นทำให้เขากลายเป็นนักเตะที่สามารถทำประตูจากนอกกรอบเขตโทษ มากที่สุดเป็นอันดับที่สองใน ห้า ลีกดังของยุโรป โดยมีสถิติเป็นเพียงแค่ลีโอเนลเมสซี่คนเดียวเท่านั้น ในเวลานี้นะครับเจมส์แมดดิสันทำไปแล้วถึง สิบเจ็ด ประตูจากการยิงนอกกรอบเขตโทษ ซึ่งสถิตินี้นับมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นอกจากนี้นะครับเขายังเป็นนักเตะที่ทำประตูและก็แอสซิสต์รวมกันในปี สองพันยี่สิบสอง ได้มากที่สุดเป็นอันดับที่ สี่ ของศึกพรีเมียร์ลีกด้วย โดยเจมส์แมดดิสันนะครับมีส่วนร่วมกับประตูของเลสเตอร์ไปถึง สิบเก้า ประตู เป็นรองเพียงแค่ซอนฮึงมิน เควินเดอบรอย และแฮร์รี่เคน สาม คนเท่านั้น ด้วยฟอร์มที่ยอดเยี่ยมนั่นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยแหละครับ ที่ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเขาจึงมีข่าวกับหลายๆทีม ไม่ว่าจะเป็นนิวคาสเซิล อาร์เซนอล สเปอร์ เชลซี และก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จากนี้นะครับต้องมารอดูกันละครับว่าด้วยฟอร์มที่สุดยอดแบบนี้ เขาจะเป็นหนึ่งในขุนพลของทีมชาติอังกฤษที่จะไปลุยศึกฟุตบอลโลกปลายปีนี้ที่กาตาร์หรือไม่ และในอนาคตอันใกล้นี้ อนาคตของเจมส์แมดดิสันจะเป็นอย่างไร ซึ่งถ้าดูจากฝีเท้าของเขาในนาทีนี้ก็คงต้องบอกว่าเลสเตอร์คงจะเล็กเกินไปแล้วล่ะครับสำหรับเจมส์แมดดิสัน และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของแดนกลางตัวท็อปผู้สร้างสถิติเบอร์สองของยุโรปเจมส์แมดดิสัน วันนี้ผมโฟนตุงขอลาทุกคนไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปของช่องโฟนตุง และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ